ผมนายสายพจน์กองศรีนรกเลขที่สามสิบนะครับ วันนี้จะมาอ่านวงจรไฟถอยครับ เริ่มแรกครับ ไฟจากขั้วบวกของแบตเตอรี่จะมายังขั้ว เอ เอ็ม หนึ่ง และเมื่อเราบิดสวิตช์กุญแจอยู่ในตำแหน่ง on ครับ ไฟจากขั้ว เอ็ม หนึ่ง ครับ จะต่อที่ขั้ว ไอ จี และทำให้ไฟจากขั้ว เอ็ม หนึ่ง เนี่ยไปยังขั้ว ไอ จี และมายังขั้ว ไอ จี และผ่านฟิวส์ สิบ แอมป์เกต มาที่ปลั๊ก ซี บี ขั้วที่ สิบเก้า ผ่านสายไฟเส้นเขียวมายังปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่ง และเข้าไปยังสวิตช์ไฟถอยครับ ซึ่งสวิตช์ไฟถอยครับมีทั้งหมด สอง แบบครับ แบบเกียร์ธรรมดาและแบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ เริ่มจากแบบเกียร์ธรรมดาครับ จะเริ่มจากปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วหนึ่ง ผ่านสายไฟเส้นสีเขียวมายังขั้วที่ สอง และไหลเข้าไปยัง backup light switch และเมื่อเราเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ถอยครับ ไฟครับก็จะไหลออกจากขั้วหนึ่งผ่านสายไฟเส้นสีแดงไปยังปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่ สาม นะครับจากนั้นมาแบบเกียร์อัตโนมัตินะครับ จะเริ่มจากปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่หนึ่งครับ ผ่านสายไฟเส้นเขียวเข้ายังขั้วที่ สอง ของ Park Position Switch นะครับ เมื่อเข้าไปแล้วครับ เกียร์อัตโนมัติอยู่ในตำแหน่ง R หรือเข้าเกียร์ถอยครับ ไฟครับก็จะไหลผ่านจากขั้วหนึ่งผ่านสายไฟเส้นแดงครับมายังปลั๊ก ซี เอ หนึ่ง ขั้วที่สามครับ และไหลผ่านสายไฟเส้นแดงครับมายังปลั๊ก ซี บี ขั้วที่ ยี่สิบสอง ปลั๊ก ซี เอ ขั้วที่ สามสิบ นะครับ ก็จะไหลผ่านสายไฟเส้นสีแดงครับไปยังปลั๊ก B ขั้วที่ เก้า ของ Junction Connector และไหลเข้าไปยังไฟถอยทั้งสองข้างนะครับ เริ่มจากข้างขวานะครับ จะเริ่มจากปลั๊ก B ขั้วที่ เก้า ของ Junction Connector ไหลมายังปลั๊ก A ขั้วที่ สิบ และไหลผ่านสายไฟเส้นแดงเข้ายังขั้วที่ หก และไหลเข้ายังไฟถอย ผ่านขั้วที่ ห้า ไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำและมายัง เจ หนึ่ง และลงกาวครับจากนั้นมาดูไฟข้างซ้ายครับ จะเริ่มจากปลั๊ก B ขั้วที่ เก้า ของ Junction Connector ไหลผ่านไปยังปลั๊ก A ขั้วที่ เก้า และไหลผ่านสายไฟเส้นสีน้ำตาล ผ่านขั้วที่ หก ไหลเข้าไปยังไฟถอย และผ่านขั้วที่ สิบห้า และไหลผ่านสายไฟเส้นสีขาวดำไปยัง เจ สอง และลงกาวครับนะก็จะทำให้ไฟติดครับ ขอบคุณครับ